พี่นกก็ยังต้องดูแลตัวเองก็ยังต้องรักสวยรักงาม
ค่ะ ไม่สะดวกแก่
ทำอะไรบ้าง
คือเขาเรียกร่องน้ำหมากหลากน้ำลึกอะคือคนจีนเนี่ยเขาบอกว่าถ้ามีถ้ามีตรงร่องนั้นเล็กๆนะเขาถือว่าผู้มีอำนาจผู้ผู้มีคนศรัทธานับถือรักใคร่
ให้มีบ้าง
ค่ะแล้วให้ให้มีบ้าง
พี่นกบอกมาเลยดีกว่าพี่นกอายุอะไหร
เจ็ดสิบหกค่ะ
เน่าต้องรักษานานไหม
ต้องตัดตรงหน้าขาเนี่ยเนื้อ
เนื้อ อุ้ย
หนังอะค่ะหนังหน้าขาไปแปะเลยเย็บ
แล้วตอนนี้มีแฟนไหมอ่ะ
เขาบอกว่าสวยเลือกได้เนี่ยแต่พี่นกไม่สวยพี่นกก็เลือกนะพี่นกไม่สวยพี่นกก็เลือกนะ
อันนี้
กลัวโดนเพลง คือล่าสุดเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาหลอกเราไงลูกเต้าเราก็เห็นด้วยแล้วพอตอนหลังมารู้เนี่ยว่าเขาไม่ได้ไม่ได้เป็นผู้ชายเต็มตัวนะ
แสดงภูมิใจนำเสนอกันค่ะสำหรับยูล่ากลูต้านาโนไวท์ครีมตัวนี้นะคะเป็นครีมซองในเซเว่นแวะเข้าไปหาซื้อได้เลยซองละยี่สิบห้าบาทเท่านั้นนะคะช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำใครที่มีปัญหาหรือมีริ้วรอยให้ใช้เป็นประจำจะทำให้ฝ้ากระต่างๆนะคะความมองเนี่ยก็จะแลดูจางลงความกระจ่างใสก็จะดูใสขึ้นแต่คุณต้องใช้เป็นประจำในซองนี้จะเป็นกลูต้าเข้มข้นบริสุทธิ์นะคะและประกอบไปด้วยวิตามินซีห้าอนุพันธ์ไฮยาสิบอนุพันธ์และที่สำคัญไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบนและไม่มีซิลิโคนแนะนำว่าต้องใช้เป็นประจำจะช่วยเรื่องความกระจ่างใสเติมน้ำให้ผิวแล้วก็ยังกักเก็บความชุ่มชื้นให้ผิวนะคะใช้ง่ายมากเช้าหรือเย็นใช้ได้เลยนะคะบางคนบอกว่าเอ๊ะเข้าไปในเซเว่นหาซื้อยากจริงๆก็ไม่ยากหรอกนะคะแวะเข้าไปถ้าเซเว่นนี้ไม่มีก็ไปแวะลองดูเซเว่นอีกเซเว่นหนึ่งถ้าสมมติไม่ออกไปเซเว่นอยากได้ด่วนๆก็เข้าไปในแอปของเซเว่นนะคะซื้อออนไลน์ไปเลยนะคะแล้วด้านขวามือเขาจะเขียนว่า all online ก็สั่งซื้อได้เลยพิมพ์คำว่ายูรากูต้านาโนสั่งซื้อได้เลยง่ายๆแบบซองยี่สิบห้าบาทที่เซเว่นยูรากลูต้านาโนใช้แล้วหน้าใสค่ะ มยุราหาเรื่องเมาท์ พี่ตั๊กมยุราหาเรื่องเมาท์มาคุยกันอีกแล้ววันนี้พี่ตั๊กหาเรื่องมาเมาท์แต่ก่อนชมแล้วก็กดกันหน่อยนะกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามกดไลค์กดแชร์อะไรกดให้หมดเลยเป็นกำลังใจให้พี่ตั๊กแล้วก็ทีมงานวันนี้แขกรับเชิญของเราเห็นหน้าปุ๊บร้องอ๋อเลยสมัยก่อนเราทำงานร่วมกันเล่นละครด้วยกันนะคะแต่ไม่รู้เป็นยังไงได้บทเป็นคนรับใช้ทุกทีและมีสโลแกนที่ว่าถ้าวันไหนปากไม่แดงไม่มีแรงเดินพี่นกจันทนาสิริผล ขอบคุณมากเลยพี่นก
สวัสดีค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะโอ้
มาร่วมรายการ พี่นกไม่เปลี่ยน
เหรอคะ
เออ
แต่นิสัยเปลี่ยนนะคะ
เปลี่ยนไปทางไหน
ด่าเก่งขึ้นค่ะ
เอาจริงหรือเปล่า
ปากไม่แดงไม่มีแรงด่าค่ะ
เออ คืออย่างนี้ พี่นกเนี่ยตั้งแต่ตั้งเห็นมาพี่นกก็ไม่เคยทาปากสีอื่นนะ
ค่ะทาแต่สีนี้สีเดียวค่ะคิดแล้วทาแล้วหนึ่งมันอ่ามันมันดูดีขึ้นมาแล้วก็เขาเรียกอะไรเราเป็นคนผิวสีเข้มถ้าทาอ่อนมันก็เหมือนคนปากเจอ
อ่า อ่า อ่า
ค่ะถ้าถ้าทาสีเพี้ยนมันก็ไม่ใช่
อ่า
ค่ะแล้วก็ที่สำคัญมันทำให้ฟันขาว
อ๋อใช่ใช่ใช่ปากแดงมันจะทำให้ฟันขาวเพราะงั้นลิปสติกสีอื่นไม่มี
ค่ะ ไม่มีค่ะ
ชมพูเคยไหม
ไม่เคยค่ะทาแล้วยิ่งดำดำเลยค่ะค่ะ
โอ้ อ้าวแล้วอย่างในกรณีเมื่อกี้ตั๊กเกริ่นไปว่าพี่นกเนี่ยจะเล่นบทส่วนมากเราจะเห็นเป็นคนรับใช้เป็นผู้ติดตามนางเอกนะเขาไม่ให้ทาเนี่ยพี่นกจะมีแรงไหม
ค่ะ พอเข้าฉากแล้วแดงไม่แดงเอาก่อนค่ะเอาเงินก่อน
เอาเงินก่อน <laughs> เอออันนี้มีเหตุผลใช่ไหมคือถ้าในบทไม่ต้องทาก็ไม่เป็นไร
<laughs> ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
แต่ถ้าจะต้องแต่งตัวสวยต้องสีแดงเท่านั้น
ค่ะใช่ใช่
เออเนาะ
เป็นพลังค่ะเป็นพลังแล้วก็เล็บยังทาแดงตลอดเลยค่ะ
เป็นพลัง เหรอ โอ้จริงด้วย
ค่ะเป็นพลังเพราะว่าอันนี้เข้าไปหมอดูหน่อยนะเป็นคนเกิดวันอังคารเขาบอกดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นเป็นดวงอุปถัมภ์เป็นคู่เป็นผู้ใหญ่เป็นอะไรสิ่งที่ให้ให้ในความโชคดีก็เลย
โอ้ อ่ะ
แดงตลอดค่ะ ค่ะ
อ๋อแล้วจริงไหมพี่นก
จริงค่ะ
เหรอฮะ
จริงค่ะไม่งั้นโหราศาสตร์เนี่ยถามว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมก็แล้วแต่ความเชื่อ
ค่ะ
เชื่อแล้วก็อย่างงมงาย
โอ้
ค่ะ
อย่างงมงาย
ต้องเชื่อตัวเองด้วย
ถ้าทำแล้วมีเหตุผลก็ไม่เป็นไร
ใช่ต้องเชื่อตัวเองด้วยค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้พูดไปมันก็นะคะคนเชื่อมันก็ดีคนไม่เชื่อก็ว่างมงาย
เออเออ ค่ะ
บางคนชอบลองของเนี่ยดูที่มันจะใช่ไหม
อ๋อ เออเออเออ
ที่ดูไปก็ไม่ถูกดูไปก็ไม่ถูกดูไปก็ไม่ใช่ทำหน้าไปเรื่อยไปเรื่อยก็บอกเออไม่ดูสามข้อไม่ดูไม่จะไม่ดูบางคนเอาดวงหมามาให้ดู
<laughs> จริงเหรอ
แล้วชื่อก็ดีชื่อบางทีแหมไมเคิลเนี้ยบอกมีแฟนเป็นฝรั่งอย่างเงี้ย
โอ
พอเราเรียนบ้อกนี่มันหมานี่
อ๋อเอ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 อโอ้
หมาฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาหัวเราะกากเลยแล้วบอกไม่ดูแล้วถ้าอย่างนี้ไม่ดู
นี่เท่าที่ฟังมานี่ต้องว่าพี่นกนี่สายมูนะ
มูเม่นเลยค่ะ
<laughs> เพราะว่าพูดอะไรเนี่ยจับแนวไปในทางมูแสดงว่าพี่นกชอบใช่ไหม
มันไม่เชื่อมันก็ไม่ใช่นะคะแล้วก็เขาเรียกเลยนะคะคนเราเนี่ยมันหาที่พึ่งเพราะนั้นปรึกษาใครพอลับหลังเขาก็นินทา
เหรอ อืม
หรือบางคนซ้ำเติมเรา
เออ
กำลังใจมันก็ไม่มี
อ๋อเลยไปหาหมอดูเลย
นึกออกไหมคะ หาหาหมอดูดูไปดูมาดูเองดูเองได้เลยค่ะ
อ่ะเป็นหมอดูด้วยเหรอ
อ่ะนิดหน่อย
อ่า <laughs> นั่นแหละเข้าทางพี่นกแล้วแหละแสดงว่าพี่นกตอนนี้ ดูดวงได้
อ๋อตอนนี้ไม่ไม่ไม่ดูแล้วค่ะเพราะว่าคือคนเราเนี่ยดูดวงเขาเนี่ยเมื่อเราทักไปเนี่ยนะคะทักดีมันก็ดีนะคะทักไม่ดีมันก็เข้าตัวเราเพราะฉะนั้นเราต้องปฏิบัติ ถ้าปฏิบัติไม่ได้เนี่ยหนึ่งต้องบวชต้องปฏิบัติธรรมด้วยทีนี้พี่นกอย่างเงี้ยไปวัดก็ไปไปทะเลาะกับพระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปไหม เออ
ค่ะ
<laughs> แต่ไปวัดไหม
ไปค่ะทำบุญแล้วก็ไปเคยเคยไปนั่งสมาธินะคะเคยไปนั่งสมาธิเอ่อก็กำลังนั่งสมาธิค่ะแล้วพระท่านเดินมาเตะกระโถนก็หันไปว่าพระเดินยังไงกระโถน
แล้วก็เชื่อเรื่องดวง ไหวไหม จริงหรือเปล่า
เดินยังไงเตะกระโถนเป็นพระไม่มีระเบียบ
สมาธิแตกเลย
สมาธิแตก
ก็เลยถามเรื่องนี้
ค่ะ
พี่นกเนี่ย เป็นคนที่บ้าจี้
ก็
โอ้โหเรียกว่าในกองถ่ายนี่เขาล่ำลือกันมากเลยถ่าหายยังอะบ้าจี้อะ
เออรู้สึกจะดีขึ้นหรือเปล่า
แค่ดีขึ้นใช่ไหม
ค่ะค่ะ
เพราะอะไรพี่นกถึงได้บ้าจี้เออเชื่อว่ามีคนหลายคนบ้าจี้
ค่ะบ้าจี้คือคือบางคนเราดูแล้วเนี่ยเพราะว่าเราเป็นเองเราจะรู้แต่บางคนเราดูแล้วเนี่ยเหมือนกับเขาแกล้งนะแต่อย่างของพี่นกเนี่ยมันน่าจะเป็นจริงเพราะว่าหนึ่งเป็นคนที่กลัวผีเป็นคนที่ตกใจง่าย
คิดว่ามันเกิดจากอะไร ค่ะ กลัวผี อ่ะ
ค่ะแล้วเป็นคนที่ alert ตลอดคำว่า alert นี่ก็คือเราไปกองถ่ายใช่ไหมคะเขาจะเอายาชูกำลังมาให้ดื่มพอให้ดื่มแล้วมันก็จะ
อ่ะ
alert กาแฟก็จะ alert ตลอดต่อพร้อมที่จะต่อสู้ปะทะตลอดไง
นี่เล่าเรื่องนี้ดีแหละ
ค่ะ
ตั๊กเคยเจอประสบการณ์นะ
ค่ะ
คือสมัยก่อนเนี่ยพี่นกนี่เดี๋ยวเราร่วมเล่าไปด้วยกัน
ค่ะ
กองถ่ายเนี่ยนะตากล้องตากล้องช่างไฟเขาจะกินน้ำถังเดียวกันนะเป็นถังพลาสติกสีแดง
ใช่ <laughs> พูดถึงน้ำถังเดียวกันนี่จริง
น้ำถังเดียวกันไม่รู้พี่นกเจอเปล่า
ๆเจอค่ะ
ถังพลาสติกสีแดงแล้วกระบวยกระบวยพลาสติกอ้าวดารานางเอกไม่มี
ค่ะ
ดาราเดี๋ยวนี้โชคดีมาก
ใช่ค่ะใช่
มีแก้วของตัวเองมีอะไรแล้วเราก็กินแล้วเขาก็ใส่ยา
ค่ะ ใช่
พี่โดนด้วยใช่ไหม
โดนค่ะแต่ที่โดนหนักกว่าพี่นกก็คือพี่แอดสมบัติเมธานีค่ะ
โดนอะไรอ่ะ
คือวันนั้นก็ถ่ายสองวันใช่ไหมคะแล้วรุ่งเช้าเราก็ต้องไปกองเดิมอีกไปกองเดิมยังเห็นพี่แอดน่ะช่วยเก็บสายไฟกับทีมงานอยู่เลย
อ่ะ เขาให้เรากินเพราะว่าอะไรเพราะเราถ่ายหกโมงเช้าไปเลิกหกหกโมงอีกวันเลิกเที่ยงอีกวัน
ใช่ค่ะใช่ใช่
แต่เราก็กินโดยที่ไม่รู้ตัวนะ
ค่ะใช่
พี่นกโดนด้วย
โดนค่ะโดนก็
แต่ก็โดนแต่ก็โดน
ก็ขับรถไปขับรถไปไปกองถ่ายเนี่ยค่ะไอ้ความที่เราอยู่ทั้งคืนใช่ไหมคะถ่ายละครจบก็ไปต่อหนังทั้งคืน
อ่ะ
ก็ไปไปไปกินน้ำกับพวกเขาเนี่ยโดยที่เราไม่รู้ใช่โดยที่เราไม่รู้
โดยเราไม่รู้นะ เราไม่รู้อ๋อ
เช้าขึ้นก็ไปอีกอีกอีกกองหนึ่งแล้วก็ไปติดอยู่ตรงสี่แยกปากเกร็ดค่ะแล้วเหมือนมันมันมันหมดฤทธิ์ใช่ไหมก็เผลอหลับ
หมดเลย
เผลอหลับค่ะแล้วรถเมล์มันมันมาจากพวกรังสิตพวกอะไรมันก็บีบแตรตรงไฟแดง
ฮะ อ่ะ
ตกใจลงจากรถกระโดดขึ้นรถเมล์ไปกับเขาเลย
โอ้
แล้วพอรู้ตัวอุ้ย มันที่ไหนเนี่ย เขาบอกว่าสนามหลวง อ๋อแล้วจะมากระโดดทำไมเนี่ย
อันเดียวทิ้งรถไม่ไอ้กระโดดขึ้นรถเมล์นั่นบ้าจี้แล้ว
ค่ะตกใจเสียงแตรไง
ตกใจเสียงแตร
ตกใจเสียงแตรแล้วพอนั่งรถกลับมาถึงสี่แยกรถหาย
อ๋อ รถไปไหน
รถหายร้องไห้ไปแจ้งความที่บางเขน เขาบอกว่าอ๋อผมเป็นคนเอาขับมา จอดใต้ทางด่วนนี่เอง
โอ้โหนี่แหละเพราะดาราสมัยก่อนเราโดนกันมาคนละนิดคนละหน่อยคือแล้วต่อมาก็เป็นยาชูกำลังเนอะฮะ
ค่ะ เอ่อกินจนโดนเป็นโรคกระเพาะอ่ะมันกัด
อ๋อจริงหรือเปล่า
มันกัด
เดี๋ยวนี้เลิกกินยัง
เลิกแล้วค่ะ
ยาชูกำลัง
ค่ะเขาบอกเปลี่ยนนิสัยแล้วไง
เล่าเรื่องฮาเรื่องไอ้ความบ้าจี้ของพี่นกมันมีอยู่หลายครั้งที่บอกว่าแล้วคนมาจีบพี่นก
<laughs> ค่ะ
แล้วเขาก็รู้เรื่องความบ้าจี้ของพี่นกพี่นกมีแฟนเยอะไหม
ใช่ค่ะ โอ้แหมบางทีเขาบอกว่าสวยเลือกได้เนี่ยแต่พี่นกไม่สวยพี่นกก็เลือกนะพี่นกไม่สวยพี่นกก็เลือกนะ
อันนี้
กลัวโดนพลิง
จริงแล้วอ่ะคนจีบพี่นกเยอะแต่ได้ยินแต่ได้ยิน
<laughs> จริง จริงค่ะจริงค่ะแล้วก็เขาคงคิดว่าได้เราไปเนี่ยก็เป็นคนเก่งนะก็อยู่บ้านก็ทำกับข้าวได้ ค่ะเป็นคนที่ไม่ถือตัวไปบ้าน
อ๋อ อ่ะ
ไปไปบ้านแฟนเขาต้องพาไปหาพ่อแม่เขาอะไรอย่างนี้นะคะไปถึงก็ไปช่วยทำนู่นทำนี่ทำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คิดว่าเออเราเป็นคนดีนะแล้วก็พาออกงานด้วยค่ะเออนึกได้แล้วเขาเป็นทหารอากาศค่ะแต่บอกว่าถ้าทหารอากาศเนี่ยถ้าเขายังไม่ตุยเนี่ยเขาต้องดูอยู่เขาต้องดูอยู่
อ่าอ่า เขาทักก็ยังไม่ตุยนะ
อ่ายังไม่ตุยก็ต้องดูอยู่
อ่าแล้วว่า
อ่าแล้วเสร็จแล้วทำไมรู้ไหมก็พาเขาพาไปงานเลี้ยงรุ่นค่ะพระก็ถือกระเป๋าแต่งตัวอย่างดีเลยค่ะ
พี่นุพี่นกก็แต่งตัวสวยเลยไปงานเลี้ยงรุ่น
ค่ะ ค่ะใส่ชุดไทยด้วยนะคะค่ะงานแต่งงานแต่ง
ชุดไทย
เสร็จ <laughs> แล้วพอว่าไอ้ไอ้นั่นเขาช้อนเขาหล่นแป้งตกใจกระเป๋าตีตีแฟนเลยค่ะ
เอากระเป๋าตีฟาดเขาเลยเพราะว่า
อ่ะ กูบอกแล้วอย่าพากูมา
<laughs> กำลังคุณคุณคะขาอยู่
เอากระเป๋าฟาดหลังเลยกูบอกแล้วอย่าพากูมาเพราะเราไม่เต็มใจที่จะไปงานนะ
อย่า นั่นน่ะดิ แล้วไงต่อไป
ความรู้สึกออกมาพอรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งเขาบอกว่าเออไม่ต้องโทรมาแล้วไม่ต้องโทรมาแล้ว
เออ
ค่ะ
เฮ้ยแต่ว่า ไอ้การบ้าจี้บางทีมันก็มีข้อไม่ดีนะพี่เนาะแล้วเราจะแก้ปัญหายังไงอ่ะ
ใช่ ก็ก็บอกได้ไงว่าสุดท้ายก็ไปนั่งสมาธิก็ไปด่ากับพระอีก
ใส่บาตรก็
ใส่บาตรเอาจะเล่าเรื่องใส่บาตร
ก็ไม่ได้นะ ขำก่อนแล้ววะ
เช้าขึ้นมาใส่บาตรตอนนั้นกองถ่ายหนังของคุณสุริยนต์ดวงทองดีเขาก็ไปรับที่บ้านแล้วก็บอกเดี๋ยวขอใส่บาตรก่อนนะเขาก็เข้านอนรอรอกันอยู่ในบ้านแล้วเสร็จแล้วพระมาก็ใส่บาตรใส่บาตรเสร็จแล้วไอ้หมาเราน่ะมันเห็นกองขยะอยู่แล้วก็มันเห็นไอ้ไอ้ตัวนั้นมากินกองขยะแล้วมันก็วิ่งไปกัดกับเขา
อ่ะ พรวดเลย
วิ่งกัดกับเขาแล้วมันก็วิ่งกลับมาแล้วก็คนเดียวเราตกใจมันวิ่งเข้ามาหาเราตกใจแล้วพระพระ
อ่ะ
ทัพพีตีหัวพระเลยกูว่าแล้วมันต้องเตะกัดกันกูว่าแล้วมันต้องกัดกันกูว่าแล้วมันต้องกัดกัน
ทำอะไรพระ เหรอ
พระบอกไม่ได้กัดกับใครเลยโยมมาตีหัวพระ หัวนี่ปูดแล้วเป็นหนอนแรดเลย
เหรอเฮ้ยพี่นกการบ้าจี้นี่มันเหนื่อยนะ
อ๋อ เหนื่อยเหนื่อยเครียดด้วยค่ะ
เหนื่อย แล้วตอนนั้นน่ะตอนตอนนั้นน่ะคิดอยากจะหายไหม
อยากค่ะเพราะว่าหนึ่งอายบางทีเราอายนะ
แล้วแล้ว อ่าใช่
บางทีก็อย่างที่ว่าเราแต่งชุดไทยไปอย่างดีเนี่ยแหมเดินอย่างดีเลยนะโอ้ยไปกับนายทหารอากาศนะคะ
ฟาดเขาแต่แล้ว
อ้าวพลาดก็จะแล้ว ใส่ชุดไทยอย่างดีแต่งตัวอย่างดีอุ้ยทำผมใส่เครื่องเพชรอย่างดีเลยนะโอ้ยกูบอกแล้วกูไม่อยากมา
แต่พี่เชื่อไหม พวกเราในวงการก็ก็มีส่วนทำให้พี่นกบ้าจี้เพราะเขาชอบแกล้ง พี่รู้ไหมตอนไม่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 ชอบแกล้งคนบ้าจี้แล้วสงสารเขาแล้วมัน
คิดว่าเขาคงมีอารมณ์สนุกกันนะบางทีมันก็ในในกองถ่ายเนี่ยมันก็
มันไม่สนุกเลยมันเหนื่อยนะ
บางทีเราก็ยังแกล้งคนอื่นเขาเลย
อ๋อเหรอ เนอะ
ค่ะ
นะก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องของการบ้าจี้ซึ่งตอนนี้พี่นกก็พยายามจะปรับให้ดีขึ้นแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วตอนนี้มีแฟนไหมอ่ะ ปัจจุบันตอนเนี้ย
ไม่มีแล้วค่ะ
อยู่ใครอ่ะ
ก็อยู่ได้คนเดียวอยู่กับลูกค่ะอยู่กับลูก
เอ้ยมันมีหลายคนนะที่คิดอย่างนี้
ค่ะอยู่กับลูกคือล่าสุดเนี่ยอันนี้อันนี้ก็ก็รักด้วยอะนะแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาหลอกเราไงลูกเต้าเราก็เห็นด้วยยุยงตะแคงโหวเลยค่ะดีด้วยดีใจด้วยอะไรเงี้ยเป็นใจเราก็เออฮึกเหิมลูกเป็นใจด้วยใช่ไหมคะแล้วพอตอนหลังมารู้เนี่ยว่าเขาไม่ได้ไม่ได้เป็นผู้ชายเต็มตัวนะอืม
อ่ะอ่ะ อ้าวจบเลย
ค่ะเรารับไม่ได้
อ๋อแล้วก็วงแตกแยกย้าย
สมน้ำหน้าตัวเอง
ไม่แต่ว่าถ้าถ้ามันอยู่เป็นคู่แล้วไม่มีความสุขก็อยู่เป็นโสดดีกว่า
<laughs> ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
อืมพี่นกก็เลย ชีวิตของพี่นกปัจจุบันเนี่ยพี่นกก็ทำงานยังมีงานอยู่ในวงการทำอะไรบ้าง
นี่ ทุกวันนี้ก็ ขาย TikTok กับลูกค่ะแล้วก็รับรีวิวสินค้า
อ๋อ อ่า
รับละครบ้างค่ะ
บ้างนะฮะ
ค่ะรับละครบ้างค่ะ
ดีไหม happy ไหมตอนเนี้ย
ค่ะ happy ค่ะ
มีความสุข
ค่ะ
เห็นบอกว่างๆก็จะมีแก๊งเพื่อนสาวๆยังนัดเจอกัน
อ๋อบ้านคุณโป้ยนิพาพรนงนุชค่ะ
คุณโป้นี้พอพอเอ๊ะคุณโป้นี่เอาไปหลายคนนะ <laughs> มีคุณพิสมัยคุณนวรัตน์ซื่อสัตย์
<laughs> ค่ะ คุณคุณพุทธสมัยนี่หัวหน้าแก๊งเลยนะคะ
จริงหรือเปล่า
จริงอะ <laughs> หัวหน้ากลุ่มเลยค่ะ
<laughs> ยังไงเขานัดเจอกันยังไงมันถึงได้
จะเป็นอาสามเดือนนัดกันทีหนึ่ง
รวมกัน อ่า
นัดกันบางทีก็วันเสาร์ก็วันอาทิตย์ค่ะก็แล้วแต่
แล้วก็ กินข้าวกัน
ก็ค่ะก็ใครมีอะไรก็หิ้วกันไปทำกันไปค่ะ
อ๋อ อ๋อก็เจอกันสนุกสนานนะฮะ
ค่ะ ค่ะแล้วคุณโป้ยก็จะเป็นเจ้าภาพใหญ่
อ๋อบ้านแกนะคะแล้วนอกจากนั้นก็ชีวิตก็เจอคนโน้นคนนี้ทำงานกันไปนะคะแต่เบื้องหลังของเรื่องการทำงานเนี่ยพี่นกก็ยังต้องดูแลตัวเอง
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
คือถึงจะเป็นตลกก็ยังต้องรักสวยรักงาม
ค่ะ ค่ะ
นะคะเป็นไงบ้างพี่นกทำอะไรบ้าง
ค่ะ
ตัวนี้ค่ะครีมทาฝ้ายูรา Anti Melasma Perfect Brightening Cream เป็นครีมทาฝ้าที่ตอนนี้คนเริ่มพูดถึงแล้วเป็นสูตรที่พัฒนาโดยผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังนะคะและผ่านการทดสอบจากสถาบันชั้นนำตามขั้นตอนเลยโดยเรามีกลุ่มอาสาสมัครนะคะผู้หญิงกลุ่มหนึ่งนะคะอายุต่างๆกันนำยูรากันฝ้าตัวนี้นะคะไปใช้ สิบสี่ วันใช้ตอนเช้าและก่อนนอนปรากฏว่าฝ้าแลดูจางลงจริงๆแนะนำเลยอยากจะให้ใช้นะคะตัวนี้มีสารสกัดจากเมลาซิโลอัลฟาอะบูติน โฟร์ เอ็ม เอส เค วิตามิน บี สาม และสาหร่ายสีรุ้งช่วยให้ฝ้านั้นแลดูจางลงภายใน สิบสี่ วัน นอกจากนั้นยังมีสารสกัดจากใบบัวบกว่านหางจระเข้อีกด้วย ช่วยให้ผิวนั้นเนียนนุ่มชุ่มชื่นอีกด้วยนะคะ แล้วก็ไม่แห้งกร้านด้วย อย่าลืมนะคะสำหรับครีมทาฝ้าตัวนี้นะคะ ใครที่เป็นฝ้าแนะนำเลย นอกจากฝ้าจางแล้วใครไม่เป็นฝ้าก็ใช้ได้นะคะ เพราะว่าจะช่วยผิวนั้นแลดูกระจ่างใสใช้เช้าและก่อนนอน ไม่มีพาราเบน ไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่มีน้ำหอม และไม่มีไฮโดรควิโนน สามารถสั่งซื้อได้ตามช่องทางนี้ค่ะ มยุราหาเรื่องเมา พี่นกทำอะไรบ้าง
ไปทำศัลยกรรม <laughs> คือแต่ว่าเราไปทำศัลยกรรมเนี่ยเราเชื่อเรื่องโหงวเฮ้งนะคะ
อ๋อ เรื่องโงเ่เฮง
เอ่อร่องน้ำหมากหลากน้ำลึกอะ
เนี่ยตั๊กก็มี
อุ้ยคุณตั๊กยังใช้ได้อยู่อย่าเพิ่งไปทำอันนี้โหงวเฮ้งยังอยู่ยังดีอยู่
เหรอตั๊กยังมีอยู่ ตั๊กยังไม่ได้ดึงนะแต่ตั๊กยังมีอยู่
ยัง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 ดีอยู่ยังดีอยู่ขนาดเอ่อ
อืมอืมอืม นี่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 พูดพูดวันนี้ให้หมอดูดูให้แล้วนะ
<laughs> ค่ะคุณตั๊กยังดีอยู่อย่าเพิ่งอย่าทำอะไรเด็ดขาดเลยนะคะ
อ่ะอ่ะ
ค่ะโหงวเฮ้งยังได้อยู่ความรักยังดีอยู่ครอบครัวยังดีการงานยังดี
อ่ะ แสดงว่าการทำถ้าโงเ่เฮงผิดก็เพี้ยนไปเลย
เพี้ยนเลยค่ะเปลี่ยนเลยค่ะ
อ๋อ
ค่ะค่ะ
อ่ะไหนเล่าเล่าเรื่องพี่นกเออเป็นไงพี่นกไปทำแล้วยังไง
ชีวิต ค่ะ เออ
ทำอะไรบ้าง
ความเชื่อเริ่มแรกทำจากนมก่อน
เอาหน้าก่อนหน้าก่อนหรือจะเอานมก่อน
เอาหน้ากัน ค่ะก็ไปอ่าคือเขาเรียกร่องน้ำหมากหลากน้ำลึกอะคือคนจีนเนี่ยเขาบอกว่าถ้ามีถ้ามีตรงร่องนั้นเล็กๆนะเขาถือว่าหนวดสินแสหนวดอ่า
ต้องมีบ้างใช่ไหม
หานหาหนวดหนวด
อ๋อ
ผู้เขาเรียกอะไรนะผู้มีอำนาจผู้ผู้มีคนศรัทธานับถือรักใคร่
ให้มีบ้าง
ค่ะแล้วให้ให้มีบ้างอันนี้อย่าเพิ่งไปทำแต่ของพี่นกมันลึกมันลึกมากมันเหมือนคนซึมเศร้าเศร้าโศกแล้วหน้าบึ้งหน้างออยู่ตลอดทั้งทั้งที่เราไม่ใช่คนหน้าบึ้งหน้างอ
อ่ะ อืม อ่า ตามวัยมันจะลงไงอืม
ค่ะมันลงมันลงมากแล้วก็ตรงนี้มันก็จะเป็นเหนียง
อืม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 
ค่ะ ถ่ายรูปออกมามันก็ไม่ดูดีแต่เราเราคิดว่า
อ่ะ
สภาพเราสังขารเรายังเป็นประโยชน์ต่อสังคมหรือว่ายังเป็นประโยชน์กับตัวเองเขาเราเขาบอกว่าไม่สะดวกแก่ผู้หญิงอย่าหยุดสวย
ไม่สะดวก ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมคะอย่างน้อยๆเนี่ยเราไม่ได้ทำให้คนใครใครใครดูแต่ทำให้ตัวเองเช้าขึ้นมาเห็นหน้าตัวเอง
อืม อ้าวถูกต้อง อ้าว
ไม่ต้องมานั่งดึงนั่งย่นเออตรงนี้ดีนะตรงนั้นอย่างเงี้ยนะทุกวัน
<laughs>
เขาทำอยู่อย่างเงี้ยพอทำแล้วโอ้ยเออตอนนี้ก็ดีนะอันนี้ก็เหมือนคนบ้าอยู่หน้ากระจกอะค่ะ
ค่ะ เออเออ ค่ะ
ค่ะ
<chuckles> พี่นกก็เลยไป
<laughs> ก็ดึง
ทำ ดึงขึ้นไป
ทำ ค่ะดึง
แล้วแล้ว โอเคไหม
แล้วบังคับหมอด้วยนะหมอห้ามทำสวยนะ
ว่า
ห้ามทำสวยเด็ดขาดเลยนะ
เอาทำไมอ่ะ
เอาก็แค่เอาแค่ไอ้
เอาแค่ไม่ให้มันหย่อน
ให้ไม่ให้มันหย่อนหาหาแค่นั้นเองตรงตาตรงอะไรตรงจมูกอะไรก็ไม่ได้ทำ
อ๋อขึ้นไป แต่นี่ดีนะแต่ว่าแต่ว่ามันมันมันดีสำหรับวัยพี่นกบอกมาเลยดีกว่าพี่นกอายุเท่าไหร่
เจ็ดสิบหกค่ะ
เจ็ดสิบหก
ค่ะ
เฮ้ยพี่โอเคมากเลย
ค่ะขอบคุณมาก
เจ็ดสิบหก ตอนแรกถ้าดูข้อมูลพี่ถ้าบอกเฮ้ยพี่นกเจ็ดสิบหกเหรอตอนนึกว่ารุ่นรุ่นเดียวกัน
แต่เขาบอกว่าอยู่ที่ราศีด้วยนะคุณตั๊ก
อ่ะ
หากบางคนเนี่ย รุ่นน้องเราได้ซ้ำที่หกคนหกสิบปีห้าสิบปีแก่ยิ่งกว่าเราอีก
ไม่ดี อ่ะจริง
ค่ะแล้วของพี่นกนี่แหละราศีธนู
จริง อ๋อ
คนราศีเมษคนราศีธนูจะไม่ค่อยแก่
แล้วมีราศีอย่างอื่นไหม ที่ไม่ค่อยแก่ <laughs> เมษกับธนู
คุณคุณตั๊กราศีอะไรอ่ะอ่าถ้าคุณตั๊กรู้ตัวเองว่าไม่แก่นะคุณคุณตั๊กก็ราศีราศีนั้น
ไม่บอก นั้น เหรอ
อืออันนี้เป็น
อืม
top secret
นี่ <laughs> โอ้แม่เคล็ดยาวมาก อ่ะทำหน้าเรียบร้อยแล้วก็ดูโอเค
ค่ะ ค่ะ
แล้วไปทำอะไรกันเมื่อกี้บอกไว้แบบ
ทำนม
ทำทำไม
ก็นะ
ทำตั้งแต่เมื่อไหร่
ทำโอ้โหประมาณเกือบสิบปีแล้วค่ะ
เออแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ก็ก็เน่าไง
อุ้ย
ค่ะเพราะว่าเราทำเพื่อตอนนั้นพี่นกออกงานบูธแล้วก็รับงานคอนเสิร์ต
เน่า แล้วเกิดอะไรขึ้นอ่ะมันก็มันอยู่ข้างในเราไม่ได้ไปเปิดให้ใครดูมันต้องทำได้มา
อ๋อเขาเขาโชว์นมกันไงแล้วก็ลูกบอกว่าคุณแม่คุณแม่เป็นพิธีกรขึ้นบนเวทีเนี่ยคุณแม่จะแต่งแก่คุณแม่จะแก่แก่ไม่ได้นะคุณแม่ต้องโชว์นมโชว์หน้า
อ่ะอ่ะ
ต้องแต่งตัวแข่งกับแดนเซอร์เขาเลยเอาบ้ายอบ้ายุไปเลยลูกออกตังค์ให้
ไปเลย
พอเสร็จแล้วพอไปทำพอไปทำเขาบอกห้าวันห้าวันก็ขึ้นเวทีได้แล้วเพราะมันมีคอนเสิร์ตอยู่อีกประมาณห้าวันมันจะถึงคอนเสิร์ตพอทำห้าวันเสร็จแล้วเราก็ขึ้นเวทีพอขึ้นเวทีเราก็ใส่เสื้อชั้นในใช่ไหมคะไอ้ขอบเสื้อชั้นในอ่ะมันคงจะไปเสียดสี เสียดสีมันก็มีการ
เจ็บ
เจ็บแล้วพยาบาลอยู่ข้างหลังนะพยาบาลอยู่ข้างหลังเวทีนะพอลงมาก็
โอ้พยาบาลมาด้วย จิ้มเลย
เด็ดน้ำเกลือเด็ดน้ำเกลือที่เลือดที่เลือดมันไหลข้างๆอ่ะ
โอ้ยตายละ โอ้ยตายละ
หาแล้วก็ทิ่มน้ำเกลือไว้ใส่น้ำเกลือพอจะขึ้นทีก็ถอดน้ำเกลือออกแล้วก็ขึ้นเวทีอย่างนั้นนะคะปรากฏรุ่งขึ้นรุ่งขึ้นอีกสักสองสามวันมั้งแผลอักเสบ
อ่ะ ผลสุดท้าย
เน่าเลยค่ะ
อ๋อมันผ่าตรงนี้เหรอ
ค่ะผ่าข้างใต้
โอ้ยไม่ได้สิ
ผ่าข้างใต้ก็ก็เขาเรียกอะไรนะเขาเรียกผ่าเป็นตัวทีอะค่ะ
อ่ะ
ผ่าเป็นตัวทีคือเขาเรียกกระชับ
อ่ะ อ๋ออ๋อ
กระชับด้วยใส่ด้วย แหมก็เราก็
อยากสวยเนาะผู้หญิงอ่ะ
อยากสวย แต่ขณะเดียวกันเนี่ยถามว่าเหมือนอย่างคุณตั๊กว่าทำไมต้องทำ ก็มันพอมันเกินวัยแล้วใช่ไหมมันก็หย่อนมันก็ยาน
อ๋อจริงๆมันเหตุผลนั่นคือเราก็อยากให้มันอืม
ค่ะก้มไม่ได้นะถ้าก้มแล้วเหยียบหัวนมหกล้มตายเลยนะ
ขนาดนั้นเลยเหรอโอ้ยอย่างนั้นต้องทำแล้วต้องทำแล้วโอ้
ใช่ไหมฮะ ใช่ไหมฮะอุ้ยออกทะเลนะถ้าเรือล่มไม่ต้องกลัวตายเลยค่ะเอาคนเป็นร้อยเกาะนมเข้าคนเป็นร้อยเกาะนมเข้าฝั่งได้เลยค่ะ
ทำไมล่ะ เนอะอ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วเน่าต้องรักษานานไหม
เน่าพอเสร็จแล้วพอเน่าพอเน่าแล้วก็เขาก็รักษาไปรักษามารักษาอยู่เป็นเดือนนะคะไม่หายก็เลยต้องเอาซิลิโคนออก
โอ้ โอ้
ก็เลยต้องต้องต้องตัดตรงหน้าขาเนี่ยเนื้อ
เนื้อ อุ้ย
หนังอะค่ะหนังหน้าขาไปแปะเลยเย็บ
จริงๆอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับหมอนะเกี่ยวกับไอ้ห้าวันที่พี่ไปนั่นแหละ
นั่นแหละค่ะ
โอ้
นั่นแหละ
แล้วอ่ะสมมติไปเย็บไปเปลี่ยนแล้วแล้วแล้วพี่ทำอีกไหม
ก็ทำตอนหลังก็ยังยังคิดว่ายังอยากสวยอยู่ก็เก็บไว้ข้างที่พี่ไปไหนว่าแตงอยู่นางมันโชว์
จริงนะว่าก็แบนข้างสิ
ค่ะ ค่ะแล้วแบ่งกันแล้วไปไหนก็
หมอยอมด้วยเหรอ
ไปไหนก็ยัดยัดยัดอยู่ข้างนึงให้มันเท่ากันแล้วพอจะออกจากบ้านได้เอียงอยู่นั่นน่ะเอียงอยู่นั่นน่ะอันไหนมัน
อ๋อ
อันไหนมันใหญ่อันไหนมันเล็กอยู่นั่นน่ะ
เออ
แล้ววันดีคืนดีนะวิ่งมากใช่ไหมคะไอ้ไอ้ผ้าที่เราลองนะมันท้นขึ้นมา
โอ้โอ้ใช่มันเยอะ
แล้วคนข้างๆบอกพี่พี่ทิชชู่โผล่
เสร็จเรียบร้อยก็ปล่อยไว้อย่างนั้นนานแค่ไหนพี่ถึงต้องไปจัดการมันใหม่
เป็นปีค่ะ เป็นเป็น
โอ
เป็นหลายไป
้
หลาย หลายปีเลยอะค่ะ
เหรอ
ค่ะ แล้วก็พอมาเจอ มาเจอ <clears throat> อ่า โรงพยาบาลอีกที่หนึ่ง เขาก็ยินดีที่จะเอาอีกข้างออกให้
แล้วก็ทำใหม่
แล้วก็ไม่ทำมา เราคิดว่าเรา เจ็ดสิบหก แล้ว เรากลัวว่าเกิดเราไม่สบาย เราป่วย เราติดเตียงเนี่ย ลูกเต้ามาเช็ดนม เช็ดเต้า หรือนมโผล่อยู่ข้างเดียว ภูเขาไม่มีเพื่อนอย่างเงี้ยมันอายลูกอะเนาะ
<laughs> เออ งั้นแสดงว่าเขาออกข้างนี้
ค่ะ
ข้างซึ่งแบนอยู่ก็ตกลงเท่าว่าตอนนี้ก็ไม่มีของปลอมแล้ว
ไม่มีของปลอมแล้ว มีแต่ของจริง
โอ้ดีกว่าไหมสบาย
ค่ะ ค่ะ
เหรอ
ก็พอ พอดูตัวเองก็เศร้าใจเหมือนกันนะ เหมือนลูกเกดติดเครื่องฟ้า
ก็ใช้ทิชชู่มาก่อนแล้วกันเนอะเอ
<laughs> ค่ะค่ะ
อเออดีดี
ค่ะ
ก็ไม่ทำอะไรละตอนนี้พี่นกก็มีความสุขกับอายุเจ็ดสิบหก
ไม่ทำอะไรแล้วค่ะ ค่ะ
พี่แข็งแรงดีไหม
อุ๊ย ตอนนี้มัน มันเหมือนกับคนใกล้ตุยเนาะ มันแก่แล้วอะ
มันยังยังโอ้ยเขาอยู่กันเก้าสิบ
มันแก่มากแล้ว <chuckles> เพราะว่ามันเหมือนเครื่องยนต์
ร้อยหนึ่ง
คิดตัวเองก็ปลงนะคะมันเหมือนเครื่องยนต์ที่เราใช้มากๆแล้ว
ใช่
เอ่อ ใจมันสู้แต่มันเหยียบไม่ไปอะ มันเร่งเครื่องแล้วมันไม่ไปอะ
อืม
ก็คือ เอ่อ ถามว่าแข็งแรงไหม บางวันก็แข็งแรง บางวันก็แข็งใจ
อ๋อเออเออมันมีบางทีเขาเรียกฮอร์โมนช่วงมันตกมันก็มีเหมือนกัน
ค่ะเพราะว่าเป็น ค่ะใช่ บางวันก็ตื่นขึ้นมาเนี่ยอารมณ์ดี นกหนูปูไก่อยู่ในบ้านคุยด้วยหมดเลยค่ะ
แต่บางวัน
บางวันอารมณ์ไม่ดีตีหมดเลย
เออ
อย่ามายุ่งกับฉันหงุดหงิด
เอาถ้าถ้าคิดว่าน่าจะเป็นที่ฮอร์โมนด้วย
ค่ะ อย่าไปหาหมอ
ฮอร์โมน
หมอบอกว่าเป็น เป็นวัยทอง อุ้ย เจ็ดสิบหกเนี่ยนะ
นั่นแหละ นั่นแหละฮอร์โมนฮอร์โมนมันวูบวาบวูบวาบใช่
วัยทองเหรอ ค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าต้องกินวิตามินดีนะ แล้วก็ต้องตากแดดบ้าง บางทีเราตื่นเช้ามั่งตื่นสายมั่งไปตากแดดหน้าฝ้าขึ้นดำปื๋อเลย
ใช่ อ่ะ เออเออ
ไม่รู้ว่าเวลาของแดดอันไหนมันเป็นประโยชน์ เสียประโยชน์ค่ะ
เหรอเออเออเพราะนั้นในวัยนี้เจ็ดสิบหกก็อาจจะมีสุขภาพไม่แข็งแรงบ้างแต่พี่นกก็ยังทำงานต่อสู้อยู่
ค่ะ ใช่ค่ะ ทำงานอยู่
ยังต้องดูแลกายและใจ
ปากยังใช้ได้อยู่ ปากยังใช้ได้อยู่ ยังบอกแล้วปากไม่แดงไม่มีแรงด่า
แต่ว่า เจ็ดสิบหก แบบนี้นะ
<laughs> ค่ะ
ก็ถือว่าพี่นกสมัยนี้เขาเรียกไม่ยมไม่อ่อม
อ๋อไม่ยมไม่อ่อมค่ะ
เออคนแก่มันนะ
<coughs>
ไม่มีพลังเนี่ยเขาเรียกยมและอ่อม
ไม่สะดวกแก่ค่ะไม่สะดวกแก่ค่ะ
ไม่สะดวกแก่เพราะนั้นอันนี้ถ้าถือว่าพี่นกยังแข็งแรงพี่นกก็ยังทำงานได้ปกติ
ไม่สะดวกแก่ ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ยังรับงานปกติ
ใช่ ค่ะ
วางแผนชีวิตตัวเองยังไงบ้าง
วางแผนชีวิตตัวเองไว้ยังไงก็คือ
จากนี้ไป
เอ่อ เราก็มี มี มี อสังหาริมทรัพย์ไว้นะคะ
อื
ซื้อบ้านลูกอะคุณผู้ชมอะ
ม อ่า
จะเก่งค่ะ วันตอนนั้นก็เราทำธุรกิจนะคะ
อ่ะ
ก็ประสบความสำเร็จค่ะก็ไปค้าขายกัน
ค่ะ อืม
แล้วก็ประสบความสำเร็จก็มีเงินพอที่จะซื้อทรัพย์สมบัติซื้อบ้านซื้อที่ดินซื้ออะไรไว้ค่ะ
อืมอืม ลูกนะอ่า
ค่ะลูกนะคะลูก
แสดงว่าลูกก็ก็ดีนะ
ค่ะ
ลูกก็ดูแลแม่ช่วยเหลือได้เต็มที่อ๋อ
ใช่ค่ะใช่ ใช่แล้วพอเสร็จแล้วก็ตอนนี้เราก็แบ่งขายบางส่วนที่ขายได้ก็ขายไป ไหนที่ขาย ขายช้าขายยาก เรามีทองเก็บไว้ เราก็คอยจ้อง เอ๊ะ วันนี้ทองขึ้นไหมเนาะ
เอาสักอัน
อาสักอันหนึ่งค่ะ
เออ สักอันอืม
น้ำจิ้มน้ำจิ้มก็ให้ลูกไปขายก็ได้ตังค์อันนั้นมามาใช้มาเลยแต่คนที่จุนเจืออยู่ตอนนี้คุณผู้ชมค่ะลูกลูกชายคนโต
เออ อ๋อ ค่ะ ลูกชาย อ๋อน่ารักจริง
ค่ะ แล้วก็คนเล็กก็ดูแลดูแลแม่
ๆ โอ
ค่ะ
้
ค่ะ
ดี ๆๆ
แล้วก็ตั้งเงินเดือนให้คุณแม่มีงานสนุกสนุกมีงานอะไรคุณแม่คิดว่ารับไหวแล้วเอาพวกไว้ก็คุณแม่ไปทำนะถ้าคุณแม่ไม่ไหวคุณแม่ไม่ต้องไปนะ
ไปทำ โอ้ดีจัง
ทุกคนเป็นห่วงเขาว่าอย่างนี้ค่ะเขาก็ตั้งเงินเดือนให้
เออ ๆดี นะคะ
ค่ะแล้วเราก็กินใช้คุณตั๊กมันก็เกรงใจนะเราเคยหาได้เองเคยเลี้ยงเข้ามาได้แล้วตอนนี้เราเขาก็ต้องกลับมาเลี้ยงเราเนี่ย
คือเราไม่อยากขอเขาเนาะ ใช่ไหมอืม
มันเกรงใจอ่ะมันเราหาได้อย่างเงี้ยอย่างคุณตั๊กเรียกมาอุ้ยแม่นกดีใจนอนไม่หลับเป็นหลายเดือนหลายหลายคืนเลยค่ะ
อืมๆ เออ <chuckles> จริงหรือเปล่าโอ้ โอ้ดีจัง
หลายคืนเลยฉันต้องดูหน้าฉันต้องดูเออเดี๋ยวจะไปออกรายการหน้ามันจะเป็นยังไงพอกใหญ่เลยบอกวันนี้มาหาคุณตั๊กจะดีใจเพราะจะได้
อา <laughs> ๆ โอ้ อืม
ได้ได้ครีมได้แป้งให้ลูกไปซื้อเขาซื้อ
อะ ยูรา เดี๋ยวเอาให้พี่นกเลยทั้งชุดเลย
ใช่ไหมโอ้ขอบพระคุณมากค่ะ
เรามีแป้งยูรามีกันแดด พี่นกไม่ต้องไปกลัวหน้าดำ มีกันแดดเนี่ยตัวนี้ออกใหม่ครีมทาฝ้า
ค่ะ ดีเลยค่ะ
พี่นกเอาไปใช้เลย แล้วไม่แล้วเวลาอยากได้นะ
ดีเลยค่ะ
โทรมา ไม่ต้องไปซื้อ <laughs> มีน้องๆก็เดี๋ยวคอยดูแลนะ
ค่ะ โอ้ยสาธุขอบพระคุณมากนะ แม่คุณ พี่อุมวิยมาวิยดาอุมาริน
ค่ะ
ได้ไปแล้วก็ไปทาได้ก็ขาวเป็นยองใหญ่
อืมโอ้ เออๆๆ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยนกหน้าเธอดำเธอไปออกรายการคุณตั๊กมยุราสิแล้วเธอจะได้ครีมมาทา
อันแน่ <laughs> โอ้โหนี่นี่ช่วย
แล้วก็บอกว่าไม่
ช่วยขายเลยนะเนี่ย
จริงๆว่า
เออ
ของดีต้องบอกต่อ
อ่าใช่
นะของไม่ดีเราไม่กล้าพูดเราจะหาว่าสตรอเบอรี่
เออ เออ เดี๋ยวมีเดี๋ยวจัดให้พี่นกเลย
ใช่ป่ะ แล้วพี่นกอายุแค่นี้แล้วโกหกตอแหลไม่เอา แล้วคุณตั๊กเนี่ยก็อยู่ยงคงกระพันมาตั้งนานแล้วก็ทำธุรกิจมาสมัยที่คุณตั๊กทำขายอะไรที่ซองสีชมพูอะค่ะ
<laughs> ดีดี อืม อ่า อ่า ใช่ใช่
พี่นกยังซื้อทานเลยค่ะ
อ๋อ ตอนนี้ ตอนนี้ก็เป็นกลูต้าแล้ว
ความเชื่อ
ใช่ไหม ก็เป็นกลูต้าในเซเว่นมี
ใช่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 ลูกยังซื้อให้ทานอยู่
เออเออ
ลูกยังบอกว่าพอดูคลิปของของคุณตั๊กลูกบอกคุณแม่จะเอามาเดี๋ยวลูกจะไปเซเว่นจะไปซื้อให้
โอ้น่ารักน่ารัก
แล้วไอ้ความที่เราไม่ได้ฉันจะต้องไปเอาที่คุณตั๊ก
<laughs> ดีดี เมื่อกี้พูด พูดเรื่องน้องผู้ชงเนี่ย จริงๆน้องช่วยเนี่ย พี่ต้องให้เขาช่วยนะ เพราะเป็นกุศลเขานะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ใช่
ถือว่าถือว่าดีมากๆเลยนะ
ค่ะค่ะใช่
พี่นก ตอบว่าพี่นกถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีได้อืม
โชคดีโชคดีก็คือคือเอ่อที่ที่เราเขาให้เรากินเขาเลี้ยงดูเราเนี่ยนะค่ะเขาให้เดือนละห้าหมื่น
โอ้
ค่ะก็คุณแม่อยากทำบุญคุณแม่ทำบุญนะคุณแม่อยากเล่นหวยเล่นหวยนะ
เห็นไหม เออ อืมอืม
คุณแม่อยากไปกินอะไรคุณแม่ไปนะเอาบัตรทีเอ็มไปให้
เอาไว้กด
คุณแม่กดไว้เลยนะ
<chuckles> แต่อย่าเกินนะ <laughs>
เงินไม่พอกดไปเลยค่ะค่ะเราก็เกรงใจคุณ
ไม่ต้องเกรงใจเขาได้กุศลนะเออ
เกรงใจแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็บอกว่าคุณแม่แก่แล้วนะลูกขอตอบแทน
โอ้ดีจัง
คุณแม่เลี้ยงลูกมาจนแบบนี้คุณแม่ทำให้ลูกสู้กับชีวิตสู้กับ วันข้างหน้าเราต้องมีกินเราขี้เกียจไม่ได้
อ่า
ค่ะแล้วในขณะเดียวกันเขาบอกว่าคุณแม่ต้องทำใจให้สบายอย่าเป็นโรคซึมเศร้า อย่าเครียดค่ะจะไปกินไหนไปเที่ยวไหนไปเลย
ไปเลยเอ้ยลูกน่ารักอ่ะพี่นกก็ได้ลูกดี
ไปเลย ค่ะแล้วเราก็ไม่รู้จะตอบแทนลูกยังไงเราก็ถือศีลกิน เจตอบแทนแล้วก็ขอพรไปไหว้พระไปทำบุญก็ขอพรให้ลูกคนนั้นให้ลูกคนนี้
อ๋อ โอ้ดีดี
บางทีก็ลืมนึกถึงตัวเอง
มิน่าหน้าถึงได้ดีอย่างเงี้ยหน้าใสเออพี่นกถือว่าผ่องใส
ค่ะ ค่ะ
นะ
ขอบพระคุณมากคุณตั๊กก็สวยนะแอบมองดู
วันนี้ขอบคุณมากๆอืม <laughs> วันนี้ขอบคุณพี่นกมากๆเลยก็เป็นหนึ่งในที่เราไม่ได้เจอกันนานแต่เจอแล้วถ้าใครมีความสุขแล้วเรา
คุณตั๊กไม่ยอมแก่เลยอ่ะ ค่ะ
happy ด้วยนะคะอยากเห็นทุกคนมีความสุขถึงแม้ว่าวัยเราจะล่วงเลยไปเราก็ทำชีวิตของเราให้มีความสุข
ค่ะ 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 แต่ชอบจังเลยว่าคุณตั๊กไม่แก่เพราะว่าคุณตั๊กมีผลิตภัณฑ์ที่ดีที่ใช้ไงแล้วก็ใช้ดีบอกต่อใช้ดีก็ขึ้นมาเป็นผู้ผลิตนะคะเราไม่ต้องกลัวเสียชื่อทำเองขายเองนักเลงพอโว้ย
นะคะ <laughs> ขอบคุณมากๆค่ะค่ะ แน่โหชอบคำนี้แหละโอ้ขอบคุณพี่นกมากๆนะคะที่มาเยี่ยมรายการ
ขอบคุณเช่นกันค่ะค่ะ
โอ้วันนี้สนุกสนานนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะมยุราหาเรื่องเมาท์
ค่ะ